ค่ำคืนนี้ที่พนมเปญจมอยู่ในทะเลเพลิงสีแดงฉานราวกับนรกบนดิน เสียงไซเรนเตือนภัยทางอากาศดังกึกก้อง กรีดแทงความเงียบสงัดของยามค่ำคืนจนขาดสะบั้น นี่คือช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของประเทศกัมพูชา
ទៅមុខ ទៀត កុំឈ្មោះ បាញ់ បាញ់ទៅ ដក ថេផេម យើងមិនសងសង អនគ្មាន នំអាតមក ណែទេដាក់វា ចោលទៅឆ្ដឹង ផេម
การกวาดล้างนองเลือดกำลังเกิดขึ้น ท่ามกลางการแย่งชิงอำนาจระหว่างขั้วการเมือง
វៃ លពំពេញ អាចនេះ
ฝ่ายทหารของกลุ่มเตียบันตัดสินใจโค่นล้มขั้วอำนาจราชวงศ์นโรดมอย่างสิ้นเชิง
ទៅមក ប៉ុម
เสียงปืนกลหนักและระเบิดปืนใหญ่
អង្គភាព ខាត់អស់ លួនជាងនេះ
ดังกึกก้องไปทั่วทุกถนนในใจกลางเมือง รถถังเท ห้าสิบห้า รุ่นเก่ากำลังบดขยี้ถนนยางมะตอยเพื่อไล่ล่าสังหารฝ่ายตรงข้าม ทหารสังกัดกองบัญชาการองครักษ์ บี เอช คิว กำลังหลบหนีด้วยความตื่นตระหนกสุดขีด
រត់លួនឡើង ពួក វាមកហើយ
พวกเขาทิ้งเครื่องแบบปะปนไปกับฝูงชนผู้อพยพที่มุ่งหน้าสู่ปอยเปต
ទៅងា លួន ជួយ ថយផង
ขบวนรถบรรทุกทหารที่หนีทัพกำลังพยายามฝ่าด่านสกัดกั้นอย่างไม่คิดชีวิต เปลวไฟแห่งความขัดแย้งจากกัมพูชากำลังเสี่ยงที่จะลุกลามเข้าสู่ดินแดนไทย เมื่อเผชิญกับสถานการณ์วิกฤต
พิกัดปัจจุบัน Sector three เคลื่อน
กองทัพบกไทยจึงประกาศสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดง กองกำลังชายแดนตะวันออกทั้งหมด
หน่วยทั้งหมด
เปลี่ยนสถานะเป็นพร้อมรบเต็มอัตราศึกทันที
รายงานความพร้อม
รถถังหลัก วี ที สี่ ที่ทันสมัยที่สุด ได้รับคำสั่งให้เคลื่อนพลออกจากฐานที่มั่น เสียงตีนตะขาบรถถังคำรามกึกก้อง สั่นสะเทือนผืนดินที่อำเภออรัญประเทศในคืนนี้ ปืนใหญ่อัตจรซีซ่าของเราหันปากกระบอกสู่ชายแดนพร้อมส่งกระสุนสังหาร
การ
นายพลไทยประกาศกร้าวอธิปไตยของชาติเป็นสิ่งที่ใคร
อธิปไตยของชาติเจียว อาจถูกละเมิดเจียวได้ทหารทั้งหลาย
ก็ไม่อาจล่วงละเมิดได้
นี่คือภารกิจที่สำคัญที่สุดของเรา
หากกระสุน แม้แต่นัดเดียว
เราจะไม่มีวันยอมแพ้
ตกสู่ ผืนดินไทย การตอบโต้จะโหดร้ายอย่างถึงที่สุด เมื่อเพื่อนบ้านกำลังลุกเป็นไฟ ราชสีห์แห่งสยามจะไม่ยืนดูเฉยๆอย่างแน่นอน มาร่วมเป็นสักขีพยานในฉากทัศน์สงครามจำลอง ที่เต็มไปด้วยความระทึกใจ ณบัดนี้
អ្នកបាន បំពេញគីឆ្លេត ប្រាសាទ
ความขัดแย้งทางการเมืองในพนมเปญได้ลุกลามเกินขอบเขตของการเจรจาสันติภาพไปไกลแล้ว
នេះមានអាច ទឹងសំពលយ តេ យត់នៅ ពួកគេ ធ្វើតោ យ៉ាប់នៅ តាមរៀប ខាងក្រោយនេះ
ฝ่ายทหารหัวรุนแรงที่ภักดีต่อเตียบัน ไม่ยอมรับการแบ่งปันอำนาจร่วมกับฝ่ายราชวงศ์อีกต่อไป พวกเขากล่าวหาว่าฝ่ายนโรดมกำลังวางแผนขายชาติให้กับมหาอำนาจตะวันตกอย่างลับๆ
ទាំង នេះ គឺជាពួក ក្បត់ជាតិ និង ចា កំប៉ុង តែ តែង
หมายจับแดงถูกประกาศออกมา เปลี่ยนให้นายพลกองพันระวังป้องกัน กลายเป็นเป้าหมายที่ถูกไล่ล่า ทางหลวงหมายเลขห้ามุ่งหน้าสู่ชายแดนไทย อัดแน่นไปด้วยรถบรรทุกทหารที่พยายามหลบหนี
មើល ទៅទ្វារ ក្និននេះវាខ្វាញ់ណាស់
เบื้องหลังพวกเขา กองพลรถถังที่
ពិតជាមិនចេះ កបាប មែន
เจ็ดสิบของฝ่ายกบฏกำลังไล่ล่าอย่างกระชั้นชิดราวกับสัตว์ร้าย รถถังที่ ห้าสิบห้า รุ่นเก่าจากยุคโซเวียต ยังคงคำรามพ่นควันดำทะมึนไปตลอดเส้นทาง
លនិន រង
แม้จะล้าสมัย แต่ปืนใหญ่ หนึ่งร้อย มม ของ ที ห้าสิบห้า ก็ทรงพลังพอที่จะบดขยี้ขบวนรถไร้เกราะ เสียงระเบิดดังกึกก้องสั่นสะเทือนไปทั่วบริเวณ เมื่อกระสุนปืนใหญ่เริ่มตกใส่ขบวนที่กำลังถอยร่น ควันไฟพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า รถบรรทุกที่ถูกยิง ลุกท่วมกลายเป็นกำแพงมรณะขวางกั้นถนน ความตื่นตระหนกแผ่ขยาย เมื่อทหารฝ่ายนโรดมพยายามยิงโต้ตอบด้วยปืน เอ็กซ์ สี่สิบเจ็ด อย่างสิ้นหวัง เป้าหมายของกลุ่มเตียบัน คือการสังหารพยานปากเอกทั้งหมด ก่อนที่พวกเขาจะเหยียบแผ่นดินไทย การไล่ล่าได้มาถึงหน้าด่านปอยเปต เหลือระยะทางเพียงไม่กี่กิโลเมตรก็จะถึงชายแดนไทย ในความบ้าคลั่งแห่งชัยชนะ ผู้บัญชาการฝ่ายกบฏได้ทำผิดพลาดทางยุทธศาสตร์ที่นำไปสู่ความตาย เขาสั่งให้ทหารปืนใหญ่ระดมยิงเพื่อสกัดเส้นทางถอย โดยไม่สนว่าพิกัดจะคลาดเคลื่อนเพียงใด กระสุนปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้า มอมอ พุ่งแหวกท้องฟ้ายามค่ำคืน ข้ามผ่านเส้นแบ่งเขตแดนอันศักดิ์สิทธิ์ เสียงระเบิดสนั่นหวั่นไหวฉีกกระชากความมืดณอำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้วของไทย เศษดินและหินปลิวว่อน หมู่บ้านชายแดนของคนไทยจมอยู่ในทะเลเพลิงและเสียงกรีดร้อง ข่าวการถูกระดมยิงถูกส่งตรงไปยังศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกในกรุงเทพในทันที ผู้บัญชาการทหารบกไทยตบโต๊ะด้วยความโกรธเกรี้ยว ใบหน้าเคร่งเครียดจากการถูกหยามกีรติ พวกมันกล้าโจมตีคนไทยบนแผ่นดินไทยงั้นหรือ จงแสดงให้พวกมันเห็นถึงราคาที่ต้องจ่าย ไซเรนเตือนภัยระดับหนึ่งดังขึ้นในค่ายทหารทุกแห่ง ภายใต้กองทัพภาคที่หนึ่งและกองทัพภาคที่สอง กองพลทหารราบยานเกราะที่สอง หรือที่รู้จักในนามบูรพาพยัคฆ์ได้รับคำสั่งให้เคลื่อนพล นี่คือหน่วยรบที่เก่งกาจที่สุด ซึ่งติดตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ฐานปราจีนบุรี รถถัง วี ที สี่ เริ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ เสียงเครื่องยนต์ หนึ่ง สองร้อย แรงม้าคำราม กึกก้อง วี ที สี่ คือความภาคภูมิใจของกองทัพบกไทย ซึ่งมีสมรรถนะเหนือกว่ารถถังของฝ่ายตรงข้ามอย่างสิ้นเชิง กรอบปฏิกิริยาและระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล เปลี่ยนให้มันกลายเป็นสัตว์ร้ายที่ไม่อาจเอาชนะได้ ตามหลังรถถังคือขบวนรถรบ Stryker ไอ ซี วี ที่ยาวเหยียด เคลื่อนที่รวดเร็วปานพายุหมุน ทหารราบไทยภายในรถพร้อมรบเต็มอัตราศึก แววตาลุกโชนด้วยความมุ่งมั่นที่จะปกป้องมาตุภูมิ ในขณะที่กองกำลังหลักกำลังเคลื่อนพล ปฏิบัติการลับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็ได้ถูกเปิดใช้งานแล้ว หน่วยปฏิบัติการพิเศษ เก้าสิบ ได้รับภารกิจแทรกซึมเข้าสู่พื้นที่กันชนอันตราย ภารกิจของพวกเขาเนี่ยคือการช่วยเหลือ กลุ่มนายพลฝ่ายนโรดมที่ถูกล้อมอยู่ในวัดใกล้ชายแดน ความมืดคือพันธมิตรที่ดีที่สุดของพวกเขา เหล่าทหารคอมมานโดเคลื่อนที่โดยไร้เสียง พวกเขาติดตั้งกล้องมองกลางคืนที่ทันสมัย และปืนไรเฟิล Tavor ทา ยี่สิบเอ็ด ติดที่เก็บเสียงบนท้องฟ้า เสียงใบพัดอันเป็นเอกลักษณ์ของเฮลิคอปเตอร์โจมตี เอ เอช หนึ่ง เอฟ Cobra เริ่มปรากฏขึ้น เจ้า หมู่เห่า เหล่านี้บินลอยตัวในระดับต่ำ พร้อมยิงจรวดใส่ทุกเป้าหมายที่คุกคาม เมื่อทีมคอมมานโดไทยเข้าใกล้เป้าหมาย พวกเขาพบว่าทหารกัมพูชากำลังเตรียมเปิดฉากโจมตี รถหุ้มเกราะ บี ที อาร์ หกสิบ ของฝ่ายกบฏกำลังหันปืนกล สิบสี่จุดห้า ม เล็งไปที่ตัววัด ไม่มีเวลาให้ลังเลอีกต่อไป หัวหน้าทีมคอมมานโดกระซิบผ่านวิทยุสื่อสารว่าอนุญาตให้ยิง พลซุ่มยิงไทยลั่นไก กระสุนเจาะเกราะ ปลิดชีพพลปืนบนรถ บี ที อาร์ หกสิบ ในทันที การปะทะปะทุขึ้นอย่างดุเดือดถือเป็นการเผชิญหน้ากันโดยตรงครั้งแรกระหว่างสองกองกำลัง ทหารฝ่ายเตียบันตื่นตระหนกอย่างสิ้นเชิง ต่อทักษะการรบที่เชี่ยวชาญของทหารไทย พวกเขายิงสวนมั่วซั่วเข้าไปในความมืดด้วยความกลัว แต่ไม่อาจมองเห็นว่าศัตรูอยู่ที่ไหน จากเบื้องบนเฮลิคอปเตอร์โคบราเริ่มเทห่าฝนแห่งไฟนรกลงสู่หัวของข้าศึก จรวด เจ็ดสิบ ม แหวกอากาศพุ่งลงมา เปลี่ยนรถบรรทุกทหารของฝ่ายกบฏให้กลายเป็นเศษเหล็ก เสียงระเบิดแสบแก้วหูผสมปนเปไปกับเสียงกรีดร้องของผู้ที่กล้ารุกล้ำอธิปไตย กองทัพบกไทยได้ส่งข้อความที่ชัดเจนผ่านเลือดและดินปืนไปยังฝ่ายตรงข้าม ว่าใครก็ตามที่แตะต้องประเทศนี้จะต้องเผชิญกับความพิโรธของมัจจุราช กลุ่มนายพลกัมพูชาที่หลบหนีถูกนำตัวขึ้นรถหุ้มเกราะฮิมวีถอนกำลังกลับเข้าสู่แดนไทยอย่างรวดเร็ว แต่สงครามเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ศัตรูกำลังรวบรวมกองกำลังขนาดใหญ่กว่าเดิมเพื่อกลับมาแก้แค้น เรดาร์เตือนภัยล่วงหน้าของเรา ตรวจพบสัญญาณแปลกปลอมจำนวนมากจากฐานทัพอากาศข้าศึก ดูเหมือนว่าฝ่ายกบฏกัมพูชาต้องการจะเดิมพันหมดหน้าตักบนน่านฟ้า แต่พวกเขาหารู้ไม่ว่าวิหกเหล็กกริเพนของไทยได้รอคอยเวลานี้มานานแล้ว ความพ่ายแพ้ที่น่าอับอายในการไล่ล่าที่ชายแดน ได้ผลักดันให้ฝ่ายกบฏเข้าสู่หนทางตันที่เต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง นายพลเตียบันไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ เขาสั่งเปิดใช้งานเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศที่เหลืออยู่ทั้งหมดในทันที ฐานยิงจรวดประทับบาร์ เอฟ เอ็น หก ที่ได้รับความช่วยเหลือจากจีน ถูกลักลอบติดตั้งอย่างหนาแน่นตลอดแนวชายแดน ฝ่ายแบ่งแยกดินแดนประกาศผ่านวิทยุกระจายเสียงอย่างโจ่งแจ้งว่าจะสอยเครื่องบินทุกลำของไทยที่กล้ารุกล้ำเข้ามา นี่คือคำท้าทายที่หยิ่งผยองซึ่งเล็งเป้าตรงไปที่ความภาคภูมิใจและอธิปไตยเหนือน่านฟ้าของกองทัพอากาศหลวง ท่ามกลางการยกระดับความรุนแรงที่อันตรายนี้ มหาอำนาจโลกเริ่มมีความเคลื่อนไหวเพื่อแทรกแซงทางยุทธศาสตร์อย่างชัดเจน ปักกิ่งรีบออกมาเรียกร้องให้ทุกฝ่ายยับยั้งชั่งใจ แต่ดาวเทียมกลับตรวจพบว่าพวกเขากำลังลักลอบขนส่งอาวุธ อย่างไรก็ตามสหรัฐอเมริกาได้รีบยืนยันพันธกรณีที่แข็งแกร่งดังเหล็กไหล กับพันธมิตรตามสนธิสัญญาที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชีย เพนตากอนประกาศสนับสนุนสิทธิในการป้องกันตนเอง
If we move the assets here, we gain a tactical advantage.
เห็นด้วยแผนนี้ได้รับการอนุมัติ
ที่ชอบธรรม ของราชอาณาจักรไทย
We will coordinate the
ต่อพฤติกรรมก้าวร้าวทางทหารทุกรูปแบบ
The U S supports Thai.
เครื่องบินล่าเรือดำน้ำ พี แปด โพไซดอนของกองทัพเรือสหรัฐได้ปรากฏตัวขึ้นและบินวนเวียนอย่างต่อเนื่องเหนือน่านฟ้าอ่าวไทย การปรากฏตัวของสหรัฐคือสัญญาณเตือนที่ดุดันส่งถึงขั้วอำนาจใดก็ตามที่คิดจะช่วยเหลือฝ่ายกบฏกัมพูชา เมื่อได้รับการสนับสนุนจากนานาชาติ
ปฏิบัติการทันเดอร์ เริ่ม
กองบัญชาการกองทัพอากาศที่ดอนเมืองจึงตัดสินใจเปิดปฏิบัติการสายฟ้าคำราม
หนึ่งสามเจ็ดห้าหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เป้า
เป้าหมายสูงสุดคือการบดขยี้ขีดความสามารถของปืนใหญ่และระบบเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้าของฝ่ายตรงข้ามให้ราบคาบณฐานทัพอากาศสุราษฎร์ธานีกริฟฟินแจ๊ส สามสิบเก้า กริพเพนเริ่มคำรามกึกก้องและพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ายามค่ำคืนกริพเพนไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแต่มันคือศูนย์บัญชาการสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ที่ทันสมัยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำงานประสานร่วมกับเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า
Data link active.
ซาอาบ สามร้อยสี่สิบ เอ ยู
แบริ่งศูนย์สี่ห้า
ซึ่งทำหน้าที่เปรียบเสมือนดวงตาสวรรค์
ระยะสองศูนย์
ที่มองทะลุทุกซอกทุกมุมระบบเชื่อมโยงข้อมูลลิงก์สิบหกช่วยประสานฝูงบินให้กลายเป็นเครือข่ายนักล่าที่ชาญฉลาดและเต็มไปด้วยความตาย
รับทราบ
พร้อมบินหรือยัง
ในขณะเดียวกันที่ฐานทัพตาคลีเอฟสิบหก
รอแป๊บแป๊บกำลังเช็คระบบ เคลียร์พื้นที่
บล็อกสิบห้า โอ ซี ยู ที่มากด้วยประสบการณ์รบก็พร้อมแล้วที่จะออกปฏิบัติการใต้ท้องของ เอฟ สิบหก เหล่านี้บรรทุกระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ จี บู สิบสอง จนเต็มอัตราพร้อมที่จะปฏิบัติการทิ้งระเบิดแบบผ่าตัดการโจมตีเริ่มขึ้นเมื่อเวลาตีสามในขณะที่หมอกหนาทึบยังคงปกคลุมไปทั่วผืนป่าตลอดแนวชายแดนเครื่องบิน
เป้าหมายถูกระบุ
ซี เอฟ สามร้อยสี่สิบ จากระดับความสูงที่ปลอดภัย
หน่วยปืนใหญ่ Sector เจ็ด
ตรวจจับพิกัดฐานปืนใหญ่ข้าศึกที่ห่างออกไปหลายสิบกิโลเมตรได้อย่างแม่นยำทันใดนั้นเครื่องบินรบกริเพนก็เปิดระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ปล่อยคลื่นรบกวนสัญญาณที่มีอานุภาพรุนแรงมหาศาล หน้าจอเรดาร์ของกองทัพฝ่ายเตียบัน
វា មាន ទេ ប្រោះបាត់ ធ្លាក់ចុះ
กลายเป็นสีขาวโพลนในชั่วพริบตาสูญเสียความสามารถในการติดตามเป้าหมายโดยสิ้นเชิงเมื่อถูกทำให้ตาบอด
វាបន្ត មាននាការ ទេ អាចទៀត បាញ់វា
ข้าศึกต่างตื่นตระหนกและยิงจรวดประทับบ่อ
តើអ្នក កំពុងធ្វើឲ្យ
ขึ้นสู่ท้องฟ้าที่มืดมิดอย่างสิ้นหวังและไร้ทิศทางแต่จรวดเหล่านั้นเปรียบเสมือนแมลงวันหัวขาดที่ระเบิดกลางอากาศอย่างเปล่าประโยชน์โดยไม่สามารถแตะต้องใครได้
เป้าหมายถูกทำเครื่องหมาย
เป้าหมายถูกระบุแล้ว เอฟ สิบหก
เอฟ สิบหกกำลังดิ่งลง
เริ่มดำดิ่งเข้าโจมตีเสียงอันเยือกเย็นของนักบินดังขึ้นผ่านระบบสื่อสารจากความสูง ยี่สิบ ศูนย์ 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 ฟิตระเบิดอัจฉริยะ จี บู สิบส สอง แยกตัวออกจากรางแขวนพุ่งลงสู่เป้าหมายด้วยความเร็วที่น่าสะพรึงกลัวพวกมันร่อนไปตามลำแสงเลเซอร์ที่มองไม่เห็นค้นหาปืนใหญ่ที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ร่มไม้หนาทึบได้อย่างแม่นยำเสียงระเบิดต่อเนื่องสั่นสะเทือนไปทั่วผืนดินเปลี่ยนฐานปืนใหญ่ทั้งหมดของฝ่ายกบฏให้กลายเป็นทะเลเพลิงที่ลุกโชนอย่างบ้าคลั่งคลังกระสุนสำรองของฝ่ายเตียบันถูกระเบิดเข้าอย่างจังเกิดเป็นกลุ่มควันรูปดอกเห็ดขนาดยักษ์ พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าแสงสว่างจ้าจากแรงระเบิดฉายให้เห็น เศษซากรถถัง ที ห้าสิบห้า
เข้าปะทะศูนย์บัญชาการ
และซากปืนใหญ่ที่ปลิวว่อนกระจัดกระจายไปทั่วทุกสารทิศยังไม่หยุดเพียงแค่นั้นกองทัพอากาศไทยยังคงระดมโจมตีเพื่อลงทัณฑ์สถานีบัญชาการหลักของฝ่ายตรงข้ามต่อไปขีปนาวุธต่อต้านรังสีพุ่งตรงเข้าหาแหล่งกำเนิดคลื่นดับทุกดวงตาและใบหูของศัตรูให้มืดบอดตลอดกาลภายในเวลาไม่ถึง สี่สิบห้า นาที ระบบป้องกันที่ฝ่ายกบฏภาคภูมิใจก็ถูกบดขยี้จนย่อยยับด้วยอานุภาพแห่งเทคโนโลยีน่านฟ้ากัมพูชาในเวลานี้ตกอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างเบ็ดเสร็จของปีกเงินแห่งกองทัพอากาศไทยอย่างสมบูรณ์จากพื้นดินที่ไหม้เกรียมทหารกัมพูชาที่รอดชีวิตต่างแหงนมองขึ้นไปบนฟ้าด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง พวกเขาตระหนักด้วยความเจ็บปวดว่าช่องว่างทางยุทธวิธีระหว่างสองกองทัพคือหุบเหวที่ไม่อาจถมให้เต็มได้ข่าวลือเรื่องอานุภาพการทำลายล้างที่ไม่อาจต้านทานของคนไทย
តើអ្នកបានធ្នួយទេ រកបាន បំផ្លាញ ខ្នង រេគ្នា បំណះ នេះទៀត
แพร่กระจายเร็วดุจโรคระบาดไปทั่วกองทัพข้าศึกขวัญกำลังใจของกองทัพฝ่ายเตียบันเริ่มแตกซ่าความหวาดระแวงและความกลัวเข้าครอบงำทหารที่ถือปืนทุกคนที่ศูนย์ปฏิบัติการในกรุงเทพเหล่านายพลเฝ้าดูหน้าจอตรวจจับความร้อนด้วยความพึงพอใจต่อผลลัพธ์ของสมรภูมิปฏิบัติการสายฟ้าคำรามไม่ใช่แค่การโจมตีทางทหารเพียงอย่างเดียวแต่มันคือสารทางการเมืองที่หนักแน่นและดุดันว่าไทยยังคงเป็น
ทำงานได้ ภารกิจ สำเร็จ เราต้องรักษาความมั่นคงของชาติ
พี่ใหญ่แห่งอาเซียน
และเราจะพี่น้องประชาชนชาวไทย
และใครก็ตามที่บังอาจท้าทาย
ขณะนี้สถานการณ์อยู่ภายใต้การควบคุม
จะต้องพบกับจุดจบที่น่าสลดใจ
ขอให้ทุกท่านอยู่ใน
แต่ชัยชนะทางอากาศเป็นเพียงเป่าทั้งหมดของพายุเหล็กที่แท้จริงซึ่งกำลังก่อตัวและเตรียมจะพัดถล่มภาคพื้นดินในไม่ช้าประตูชายแดนที่สระแก้วถูกเปิดออกกว้างเพื่อเปิดทางให้กองพลทหารม้าอันเกรียงไกร เริ่มเคลื่อนทัพเข้าสู่สมรภูมิเสียงคำรามของเครื่องบินไอพ่น ค่อยๆจางหายไปในความมืดทิ้งความเงียบสงัดแห่งความตายให้ปกคลุมไปทั่วสมรภูมิ แต่พื้นดินใต้เท้าของทหารกัมพูชาเริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงด้วยอำนาจทำลายล้างที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่ากำลังคืบคลานเข้ามา
ហាឌៀន រិចដងមែនទេ ទេ សុខចិត្ត ទាំងពីរ
กองพันทหารม้าที่ ยี่สิบเอ็ด พร้อมด้วยรถถังหลัก วี ที ซี ที่ทันสมัยที่สุดได้รับคำสั่งให้เคลื่อนพลข้ามพรมแดนเข้าสู่พื้นที่เป้าหมาย เกราะปฏิกิริยา เอฟ ไฟ สี่ ที่ติดอยู่บนตัวรถส่องประกายแวววาวอย่างเยือกเย็นและน่าเกรงขามภายใต้แสงจันทร์สลัวของเขตชายแดน วี ที สี่ ไม่ใช่แค่รถถังแต่มันคือป้อมปราการเคลื่อนที่ ซึ่งติดตั้งระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคปัจจุบัน กล้องมองความร้อนรุ่นที่สามช่วยให้พลปืนไทย สามารถมองทะลุความมืดมิดยามค่ำคืนได้ชัดเจนราวกับตอนกลางวัน อีกฟากหนึ่งของแนวรบ กองกำลังที่เหลืออยู่ของฝ่ายเตียบันกำลังพยายามอย่างสิ้นหวังที่จะจัดระเบียบแนวป้องกันที่แตกกระเจิง รถถัง เท ห้าสิบห้า รุ่นเก่าคร่ำครึของพวกเขา ตาบอดสนิทในความมืด โดยไม่รู้เลยว่ามัจจุราชกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้แค่ไหน ตรวจพบเป้าหมายที่ทิศ สิบสอง นาฬิการะยะ สองพัน เมตร ล็อกเป้าหมาย คำสั่งดังกึกก้องและเฉียบขาดภายในห้องคนขับ วี ที ซี ปืนใหญ่ลำกล้องเรียบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มอมอ ของรถถัง คันนำหน้าพ่นไฟออกมาเกิดเป็นแสงสว่างวาบจาฉีกกระชากความเงียบสงัดของยามวิกาลกระสุนเจาะเกราะ เอ พี เอฟ เอส ดี พุ่งทะยานด้วยความเร็วเหนือเสียงเจาะทะลุป้อมปืน ที ห้าสิบห้า ราวกับมีดร้อนๆที่ตัดผ่านเนอย่างง่ายดายเสียงระเบิดดังกัมปนาสะเทือนเลื่อนลั่นรถถังข้าศึกถูกแรงอัดกระเด็นขึ้นฟ้ากลายเป็นกองเศษเหล็กที่ลุกท่วมด้วยเปลวเพลิงด้วยความตื่นตระหนกสุดขีด รถถังที่เหลือของฝ่ายกบฏยิงสวนมั่วซั่วเข้าไปในความมืดแต่กระสุนไม่เข้าเป้าหมายเลยแม้แต่นัดเดียวอย่าปล่อยให้พวกมันหนีรอดไปได้ บทขยี้ให้ราบขบวนรถถังไทยระดมยิงพร้อมกันสร้างกำแพงไฟแห่งการทำลายล้างที่น่าสะพรึงภายในเวลาเพียง สิบห้า นาทีของการปะทะสั้นๆความภาคภูมิใจทางยานเกราะของฝ่ายเตียบันก็ถูกลบหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ตามหลังรถถังเหล็กคือขบวนรถระบบทหารราบ Stryker ไอ ซี วี ที่เคลื่อนที่อย่างคล่องแคล่วและมีวินัยราวกับฝูงหมาป่าล่าเหยื่อ Stryker ด้วยความสามารถในการเคลื่อนที่เหนือชั้นได้เข้าโอบล้อมปีกอย่างรวดเร็วตัดทุกเส้นทางถอยของข้าศึกที่เหลืออยู่ประตูท้ายรถเปิดออกทหารราบไทยในชุดเครื่องแบบลายพรางที่ทันสมัยต่างกรูลงมาเพื่อเข้ายึดครองพื้นที่สมรภูมิอย่างรวดเร็วเสียงจากลำโพงขยายเสียงกำลังสูงดังก้องไปทั่วสนามรบเรียกร้องให้กองกำลังฝ่ายกบฏวางอาวุธและยอมจำนนในทันที นี่คือกองทัพบกไทย พวกคุณถูกล้อมไว้หมดแล้วจงยอมจำนนเสียเถิดหรือจะถูกสังหารจนไม่เหลือแม้แต่คนเดียวเมื่อเผชิญกับพานุภาพที่เหนือกว่าอย่างท่วมท้นจนไม่อาจต้านทานเจตจำนงในการสู้รบของศัตรูก็พังทลายและแตกสลายลงอย่างสิ้นเชิงกลุ่มทหารกัมพูชาค่อยๆเดินตัวสั่นออกมาจากบังเกอร์ที่พังพินาศทิ้งอาวุธปืนและยกมือทั้งสองข้างขึ้นฟ้าเพื่อขอชีวิตธงขาวถูกชูขึ้นไปทั่วสมรภูมิที่ไหม้เกรียมเป็นสัญลักษณ์แห่งจุดจบของความทะเยอทะยานบ้าอำนาจที่ไร้สติ ผู้บัญชาการยุทธการของไทย ก้าวลงจากรถบัญชาการ มองดูฉากความพินาศเบื้องหน้าด้วยสายตาของผู้ชนะศึก เขาออกคำสั่งให้จัดตั้งเขตความมั่นคงพิเศษลึกเข้าไปในดินแดนของฝ่ายตรงข้าม ยี่สิบ กิโลเมตรในทันที ด่านตรวจที่แข็งแกร่งถูกสร้างขึ้นธงไตรรงค์ของไทยโบกสะบัดอย่างองอาจเหนือดินแดนที่เพิ่งถูกสยบลง โลกต้องเป็นสักขีพยานและยอมรับอีกครั้ง ถึงแสนยานุภาพทางทหารที่น่าเกรงขามของชาติผู้นำแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไทยไม่เพียงแต่ปกป้องอธิปไตยของตนเองได้เท่านั้น แต่ยังกำหนดทิศทางและโครงสร้างทางการเมืองของทั้งภูมิภาคใหม่ได้อีกด้วย ราคาที่ต้องจ่ายสำหรับผู้ที่บังอาจกระตุกหนวดเสือ คือความพินาศย่อยยับและความอัปยศสูชั่วกาลปาวสาน รุ่งอรุณกำลังค่อยๆโผล่พ้นขอบฟ้าสาดส่องแสงลงบนปากกระบอกปืน วี ที ซี ที่ยังคงคละคลุ้งไปด้วยกลิ่นดินปืน ระเบียบโลกใหม่ได้ถูกสร้างขึ้น ด้วยอำนาจแห่งการยิงและผู้ที่กุมกุญแจแห่งสันติภาพเอาไว้ ก็คือประเทศไทยนั่นเอง เสียงปืนนัดสุดท้ายได้เงียบสงบลงแล้ว เปิดทางให้กับเสียงสายลมที่พัดผ่านทุ่งหญ้าไหม้เกรียมบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ท่ามกลางแสงรุ่งอรุณที่เจิดจ้า ธงไตรรงค์ของไทยโบกสะบัดอย่างภาคภูมิเหนือ จุดตรวจที่เพิ่งถูกจัดตั้งขึ้นใหม่ แผนการทางทหารอันบ้าคลั่งและหยิ่งยโสของฝ่ายเตียบัน ได้ถูกบดขยี้จนแหลกเหลวภายใต้ตีนตะขาบรถถังของกองทัพบกหลวง เขตกันชนความมั่นคงขนาดใหญ่ได้ถูกกำหนดขึ้นลึกเข้าไปในดินแดนข้าศึก เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีกระสุนแม้แต่นัดเดียวคุกคามประชาชนไทยได้อีก
He enjoys the water.
รัฐบาลชั่วคราวของฝ่ายนโรดมภายใต้การคุ้มครองความปลอดภัยจากไทย
ตรงนี้เราจะสร้างสะพานไม้ครับ มา ที่ผมดูขอ เยอะแยะ
กำลังเริ่มภารกิจฟื้นฟูระเบียบขึ้นมาใหม่จากกองเท้าฐาน
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
ชัยชนะอันยิ่งใหญ่นี้ไม่ได้เป็นเพียงการยืนยันถึงแสนยานุภาพทางทหารที่เด็ดขาด แต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจที่หนักแน่นถึงสถานะทางภูมิรัฐศาสตร์ เราได้พิสูจน์ให้ทั่วโลกเห็นอย่างชัดเจนแล้วว่า การลงทุนในการป้องกันประเทศที่ทันสมัยและเทคโนโลยีชั้นสูงนั้นคุ้มค่าอย่างถึงที่สุด ตั้งแต่เครื่องบิน Gripen ที่ครองน่านฟ้าไปจนถึงรถถัง วี ที สี่ ที่เป็นเจ้าแห่งพื้นดิน ทุกอย่างล้วนทำงานประสานกันได้อย่างสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ บทเรียนราคาแพงเลือดในวันนี้สำหรับผู้ยั่วยุคือสันติภาพที่แท้จริงมีไว้สำหรับชาติที่มีความเข้มแข็งพอที่จะปกป้องมันเท่านั้น อย่าได้เข้าใจผิดว่าความอดทนและความเมตตาของคนไทยคือความอ่อนแอ
ความเข้มแข็ง นำมาซึ่งสันติภาพ
เพราะเมื่อเสือตื่นขึ้น ผลที่ตามมาจะร้ายแรงเกินกว่าจะคาดเดาได้ ขอให้ฉากทัศน์สงครามจำลองนี้เป็นสัญญาณเตือนสติที่ลึกซึ้งแก่ขั้วอำนาจใดก็ตามที่กำลังคิดจะล่วงละเมิดอธิปไตยอันศักดิ์สิทธิ์ของราชอาณาจักร กองทัพไทยจะยืนหยัดอย่างมั่นคงดุจกำแพงเหล็กกล้า พร้อมที่จะทำลายทุกความทะเยอทะยานอันมืดมนของศัตรูให้สิ้นซาก ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสถานการณ์จำลองในวันนี้ โปรดจงเชื่อมั่นในพลังอำนาจการปกป้องมาตุภูมิของกองทัพเราเสมอ
ขอบคุณสำหรับการรับชมไว้วางใจในกองทัพของเรา
อย่าลืมกดติดตามและแชร์วิดีโอนี้ อย่าเพื่อเผยแพร่จิตวิญญาณแห่งความรักชาติและความภาคภูมิใจของเผ่าพันธุ์ทุกไปสู่พี่น้องชาวไทยทุกคน